ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ กระทรวงแรงงานเตรียมมอบเหรียญมงคลหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด 84,000 องค์ให้กับแรงงานไทยที่เดินทางไปต่างประเทศครับ ที่อุโบสถไม้ตะเคียนทองวัดพุทธวนาราม หรือว่าวัดป่าวังน้ำเย็น ตำบลเกิ่ง อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามนะครับ สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี หรือธงชัย ธัมมธโช นะครับ เปรียญธรรม 6 นะครับ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนกลาง ผู้ซอยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาวรวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายไพโรจน์ โชติกเสถียร ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานพิธีบวงสรวง และนายบุญสงค์ ทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ที่ระลึกครบ 77 ปีกระทรวงแรงงาน โดยมีนายสมชัย มรกตศรีวรรณนะครับ อธิบดีกรมการจัดหางาน นางสาวบุปผา เรืองสุด อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน นายวิบูลย์ แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยนะครับ ประชาชนเข้าร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกเทื่อนี้ครับ
โดยกระทรวงแรงงานค่ะ มีนโยบายในการส่งเสริม <laughs> ขออภัยค่ะ ส่งเสริมการมีงานทำให้กับพี่น้องแรงงานไทยทุกคนนะคะ เพื่อเป็นการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ที่มั่นคง หนึ่งในเป้าหมายของการเฮ็ดงานของแรงงานไทยนะคะ ก็คือการไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ กระทรวงแรงงานค่ะ ก็ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของแรงงานไทย ให้เป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างยั่งยืน สำหรับวัตถุมงคลเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ เป็นที่ระลึกครบรอบ 77 ปีกระทรวงแรงงานค่ะ จำนวน 84,000 องค์ ซึ่งเป็นแนวคิดของนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ที่มีความประสงค์สิมอบเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ มอบให้กับพี่น้องแรงงานไทยทุกคนที่สิเดินทางไปเฮ็ดงานต่างประเทศ ผ่านทางกรมการจัดหางาน เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการเฮ็ดงาน ในภาวะการที่ไปอยู่ต่างบ้านต่างเมือง หรือว่าห่างครอบครัวไปสร้างประโยชน์ ไปนำเงินตรากลับสู่ประเทศชาติ และก็กลับสู่ภูมิลำเนาค่ะ
สำหรับการประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดที่ระลึกครบรอบ 77 ปี กระทรวงแรงงานปี 67 ได้รับมือจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดีครับ และได้รับการสนับสนุนจากพระวชิรญาณวิสิทธิ์ครับ สุริยันโฆสปัญโญ ผู้ซอยเจ้าอาวาสวัดมหาชัยพระอารามหลวงนะครับ ประธานสงฆ์วัดพุทธวนาราม หรือว่าวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะครับ เพื่อให้งานสำเร็จตามวัตถุประสงค์นะครับ ที่จะได้เหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ไปมอบให้กับแรงงานไทย ที่จะไปประกอบอาชีพในต่างประเทศนะครับ เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคล ในที่การเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้พี่น้องแรงงานไทยนะครับ ทำงานในยังประเทศอย่างสำเร็จผลเป็นรูปธรรมต่อไป ภายในงานก็มีเกจิดังของภาคอีสานนะครับ หลายๆ องค์นะครับ หลายๆ รูปที่มาร่วมนะครับ อธิษฐานจิตในพิธีมหาพุทธาภิเษกเทื่อนี้นะครับ